บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ ครับจะต่อเนื่องคลิปที่แล้วนะครับผม วันนี้เรามาคุยเรื่ององุ่นกันนะครับ ต่อเนื่องคลิปที่แล้วนะฮะผมจะบอกให้นะครับว่า องุ่นมันทำไม ไม่ออกลูกหรือว่าองุ่นมันหาอาหารแบบไหน นะครับองุ่นมัน ต้องการอาหารมันหาอาหารจังไหนนะครับ เพราะว่าก็คือ นะครับคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ลงไปว่า องุ่นนี่จริงๆองุ่นนี่ ในเมืองไทยมันบ่มีองุ่นนะ องุ่นเมืองไทยไม่มีนะองุ่น มันมีแต่องุ่นต่างประเทศนะฮะ องุ่นยูเครนองุ่นอิสราเอลองุ่นจีนองุ่นญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าของเมืองไทยมันไม่มีหรอกมีถ้าพูดง่ายว่าองุ่นเมืองไทยก็คือมะกี้กล้วยนะฮะ มะกิ้งกล้วยสิขึ้นตามป่าตามเขานะ ขึ้นตามผาตามเขานะแถวบ้านนอกสมัยแต่ก่อนนั้นก็มีเยอะแยะนะครับ แถวบ้านผมมีก็ขึ้นไปนะทุกท่านก็คงจะได้รู้นะคนบ้านนอกก็จะได้รู้ได้เห็นเนี่ยเป็นเชียร์ขึ้นไป นะองุ่นอันนั้นคือมะกี้กล้วยนะครับ แล้วทีนี้เขาพัฒนาสายพันธุ์นะครับเขาพัฒนาสายพันธุ์เอาตอครับมะกิ้งกล้วยเนี่ยเอาตอของไอ้ต้นที่กล้วยไอ้เขาเรียกว่าตอป่าเนี่ยพัฒนาสายพันธุ์มาเป็นตอตัวนี้ นี่ตัวนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตอป่านะฮะไอ้ตัวนี้จะเป็นองุ่นสายพันธุ์ดีที่เขามาติดตาแล้วนะฮะ ที่เขาจะติดตาก็ได้เขาจะมาเสียบยอดเขาอะไรก็แล้วแต่เขานะ ที่พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมานี่ ก็เอาตัวองุ่นของต่างประเทศนี่ก็มาฝากไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้ตัวนี้เขาจะให้ไอ้ตัวองุ่นป่าเนี่ยเป็นตัวหาอาหารนะ ดูตามรากตามอะไรเนี่ยเขาจะเป็นตัวหาอาหารที่ดีนะครับเพราะว่าองุ่นป่ามันหาอาหารไม่ได้นะครับ บางครั้งแล้วทีนี้มันจะเปิดให้ฟังนะมันจะพูดให้ฟังว่าบางครั้งไอ้เราที่ไปซื้อนะหลายๆคนที่ไปซื้อว่าอยากจะได้ คนนั้นก็อยากจะได้องุ่นทันใจอยากจะซื้อไปก็ออกลูกเลยอยากจะซื้อไปก็ให้ได้ผลผลิตเลยพุนนิ่งเลยนะฮะได้ลูกกินเลย บางเขาไปซื้อมันไม่ออกลูกหรือออกก็ออกไม่เยอะนะหรือแทบจะไม่ออกเลยนะฮะนี่เราจะเห็นว่าโอเคเนี่ยเขาจะไปชำเอาตามจริงแล้วองุ่นเนี่ยมันชำเนี่ยมันชำได้เนี่ยถ้าผมตัดชำตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเอาไปชำปุ๊บแล้วมันก็ออกรากนะครับออกรากขึ้นมาปุ๊บแต่ถามว่ามัน รากของมันนี่มันจะสามารถที่จะเลี้ยงต้นเลี้ยงใบเลี้ยงกิ่ง เลี้ยงลูกได้ไหมนะมันก็ นะครับ ก็ว่ากันไปครับอันนี้เดี๋ยวผมบอกว่าจริงๆแล้วถ้าท่านจะไปซื้อนะจะไปเสียเงิน 3,000 4,000 นะครับซื้ออยากได้องุ่นทันใจ ท่านต้องให้เขาขุดล้อมมาเลยนะนี่ขุดล้อมแบบนี้เลยนี่ขุดล้อมไปเลย ถ้าแบบนี้นะขุดล้อมไปปุ๊บแต่ถามว่าเขาขายไม่ขายหรอกครับ ปกติแล้วเขาจะไม่ขายครับเขาจะไม่ขายหรอกที่มันขุดล้อมแบบนี้เนี่ยขุดล้อมต้นไปเลยเพราะว่าอันนี้มีตอป่าไปด้วยอันนี้มันก็เป็นองุ่นที่เขาเสียบยอดและติดตาพันธุ์ดีไปด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับนี่ ถ้าแบบนี้เอาเลย นะครับเท่าไหร่ก็พร้อมที่เสียนะเราเท่าไหร่ก็ตกลงราคากันไปเลยได้ขุดล้อมเอาตอป่าตัวนี้ไปด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเขาจะไปตัดไปชำกิ่งนะฮะผมชำก็ได้นะ ดูที่ผมชำนะไม่ใช่ดูหรอกผมจะให้ดูเลยนะผมจะให้ดูเลยว่า องุ่นเนี่ยที่ผมมาเนี่ย องุ่นตัวนี้อันนี้เขาชำนี่ตัวนี้นี่ฮะตัวนี้มันจะเป็นองุ่นที่เขา ชำมานะชำมาแต่เป็นองุ่นจริงเป็นตอจริงขององุ่นนะเป็นกิ่งองุ่นแล้วเขามาชำลงดินแล้วก็ พอมาชำปุ๊บแล้วก็มามันก็ได้แค่นี้เองครับ นี่1 ปีแล้วครับนี่ได้แค่นี้เองนี่แค่นี้ไม่มีลูกไม่มีอะไรหรอกเขาได้แค่นี้เองถามว่าติดไหมก็ติดแค่นี้เองไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ตอป่านะครับมันไม่ใช่ตอป่ามันหาอาหารไม่เก่ง มันหาอาหารไม่เก่งมันก็เลี้ยงต้นไม่ได้เลี้ยงลูกไม่ได้เลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งเลี้ยงอะไรก็ไม่ได้นะฮะนี่แหละนี่ผมก็เลยปลูกไว้โอเคมันเป็นครูของผมนะตัวนี้นะฮะจะให้ดูนะฮะ นี่มันก็เป็นแบบนี้นะครับผมฉะนั้นแล้วใครอยากจะรู้เรื่ององุ่นนะโอเคคอมเมนต์เข้ามานะ inbox เข้ามานะมาคุยมาพูดมาคุยมาถามผมได้นะผมมีต้นพันธุ์องุ่นผมมีทุกสิ่งทุกอย่างในเกี่ยวเรื่ององุ่นนะ ผมเปิดทุกอย่างที่ใครไม่เปิดกันนะผมพูดทุกอย่างที่เขาไม่พูดกันนะมาเลยอยากจะถามอะไรเรื่ององุ่นติดต่อมาได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม นะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ